สวัสดีครับSunitJoนะครับ ตลาดนัดบางสะพานนะครับ วันนี้มาสำรวจตลาดนัดบางสะพานกันนะครับ ดูซิว่ามีอะไรขายบ้างนะครับอ๋อนี่ครับมาเจอแล้วฮะ ปลากระเบนนะครับปลากระเบน
เดี๋ยวซื้อปลานี่ไปย่าง
นี่ปลาวันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ปลาเมื่อกี้นี่เลยนะ
เอาปลาเพิ่งขึ้นนะโอ้ย แน่นอนเลยครับปลาเนี่ยตาใสปิ้งเลยครับปลาทูนะฮะนี่ครับโลอะไรครับปลาทู อ๋อตอนนี้ขึ้นหน่อยนึงเนาะ อันนี้โลละ50 บาทนะฮะ นี่ครับสังเกตดูว่าตาใสนะครับ
มันไม่มีหรอกปลาทูเตี้ยมีแต่ปลาทูยาวกัน
นี่ปลาทูยาว
ฮัลโหล จ้ะ
นี่ปลาเก๋าปลาเก๋าเพิ่งได้มาเหมือนกันนะ
เนื้อเล็กๆนี่มีตัวเนี้ยมีสามตัวนะ
อันนั้นปลากระเบนกระเบนอะไรเขาเรียก กระเบนตุ๊กกาเหรอกระเบนอะไรเขาเรียก
จ้ะกระเบนนี่ตุ๊กตานี่กระเบน
อ๋อนี่ตุ๊กกาเล็กนะครับนี่เรียกกระเบนนะตัวใหญ่
นี่โลเท่าไหร่อันนี้โล80มีสองตัวมีตัวเดียวไหมนี่สามตัว ไหนเนี่ยสามตัวจ้ะ นี่โลเท่าไหร่ เอาก็แล้วประมาณโล80ประมาณครึ่งโล
นี่ครับกำลังต่อรองกันนะครับซื้อขายกันอยู่ครับอย่างดุเดือด <laughs> ปลาเก๋า
ย่างแพง
นี่ปลาเก๋าจุดนะเขาเรียกปลาเก๋าอะไรนะ
แพงเนี่ย โลตั้ง 600 กว่า
อ๋อ มีหลายชนิดครับคละกันมานี่เป็นเรือเล็กใช่ไหมป้า เป็นเรือออกเองนะเรือเล็กโหนี่ครับเขาได้มาหลายอย่าง สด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 ครับ ตัวนี้ก็มีฟอร์มาลินเหมือนกันนะไม่มีครับเหมือนที่บางเบิดนะเพราะว่าสังเกตดูได้ง่ายครับ มันจะสดนะฮะ ถ้าเกิดพวกที่น้ำเป็นฟองนะครับแบบนั้นนะจะแช่ฟอร์มาลินนะฮะ ก็มาซื้อได้นะฮะตลาดนัดมีทุกวันพฤหัสนะป้า ป้าตลาดนัดมีวันไหนบ้าง ป้าครับตลาดนัดที่นี่มีวันไหนบ้าง
มีวันอังคารวันพฤหัส
อ๋อมีอาทิตย์ละ2 วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับสำหรับตลาดนัดบางสะพานนะครับ ก็มีของขายมากมายฮะ อาทิตย์ละ3 วัน อ๋อมีอังคารกับพฤหัสนะครับแต่ว่าวันพุธอีกที่หนึ่งนะฮะที่นี่คืออังคารกับพฤหัสนะครับ เนี่ยเยอะแยะครับมีของสดมีพวกปลาพวกผักครับเยอะแยะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ